Quest วิถี summon 2ตัวแรกเลือกตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันจากที่เล่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็สำหรับ Summoners War Rush นะครับก็เล่นตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็เกม <laughs> หยุดไม่อยู่นะฮะก็จะมีคำถามหนึ่งใน live stream เมื่อวานนะครับเพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังกันได้ด้วยนะก็คือจะมี quest หนึ่งที่เป็นวิถี summon นะก็คือในตัวเกมนะครับทำให้เราสามารถที่จะเลือก monster 5ดาวมาใส่ ID เราได้นะการเอา monster 5ดาวมาในช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างช่วยได้มากเลยในโหมดต่างๆนะครับก็ตัวเกมจะแบ่งเป็นโหมดแบบลองคิดภาพไปเล่นมี 2 แบบกันละกันมีโหมดที่เป็น Tower Defense ใช่ไหมและอีกส่วนจะเป็นโหมดที่เป็น Idle นะครับก็คือลุยด่านต่างๆเป็น PVE อย่างเงี้ยคือ monster แต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถและเก่งในคอนเทนต์ใน 2 ด้านนี้ที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันละกันว่าตัวที่เลือกมีตัวอะไรบ้าง แต่ว่าในการเลือก 2 ตัวนะหลักๆ ก็คือจะให้เลือกคละธาตุกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมก็ในตัวที่เลือกได้จะมีธาตุลมไฟน้ำนะครับก็คือจะให้เลือก monster ที่คละธาตุกัน ตัวที่ผมเลือกในตอนเริ่มต้นมาตอนแรกนะครับ ก็จะผมจะเลือกเจ้าตัววาเนซ่านะครับมาก่อนเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยทำการตีหมู่ได้ใช่ไหมใช้งานได้ทั้งในโหมดของ Idle แล้วก็ TD ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือลูเชนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นธาตุลมนะเอาไว้ตีหมู่รุนแรงใช้ในโหมดทั้ง Tower Defense แล้วก็ใช้ล่าบอสได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็น 2 ตัวแรกที่ผมเลือกมานะ แต่เพื่อนจะสามารถที่จะเลือกให้แตกต่างกันออกไปได้ด้วย เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแกร่งในคอนเทนต์ที่แตกต่างกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าอันนี้คือ 2 ตัวที่ผมเลือกมานะ แต่เดี๋ยวผมจะประมวลให้ดูว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจอีกนะครับ2ตัวแรกที่น่าสนใจอีกก็เนี่ยอาริเซียถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบ ผมว่าจริงๆแล้วก็คือในคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบโหมดที่เป็น Idle กับ TD นะ ตัวนี้จะเก่งในโหมดของTower Defense ค่อนข้างมากนะครับ อย่างอาริเซียอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แบบพอเราเล่นมาแล้วแล้วลองประมวลกันดูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จากที่เล่นมาวาเนซ่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ ครบเครื่องใช้ได้ในหลากหลายคอนเทนต์จากที่เล่นมานะครับ ก็จะมีความสามารถในการตีเป็นรูปพัดนะครับ ผมก็ตีเป็นแบบเป็นarea damage นะ อันนี้ก็คือตีเป็นหมู่ได้นะครับ ก็ถ้าเล่นในโหมด Tower Defense ตัวนี้จะใช้ได้ดีกับพวกที่แบบติด slow ติดอะไรอย่างเงี้ย มันจะจับศัตรูแบบกองเป็นม็อบ แล้วก็ตีได้ค่อนข้างจะเป็นวงกว้างนะครับมีการโจมตี critical ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าโจมตีรุนแรงนะครับผม แล้วก็เพิ่ม Attack Level 5 ให้ด้วยนะครับ ให้พรรคพวกที่อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นท่าที่เอาไว้เป็น buff ให้เพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ skill เฉพาะนะ Warriors Return นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่ทำ damage 500%นะครับในระยะ Attack 3 เมตรนะครับ แล้วก็ โจมตีเป็นรูปพัด อันนี้เป็นท่าที่โจมตีอย่างรุนแรงด้วย แล้วก็ทำให้ศัตรูมึนงงได้ด้วย 2 วินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดเลยนะสำหรับของวาเนซ่านะครับ วาเนซ่าเนี่ยก็เห็นไหมว่ามันค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบว่ามัน all round ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตแล้วเจ้าตัวแฮชแท็กแถวบนเนี่ยมีอะไรบ้างศึกล่าบอสศึกพิทักษ์เพิ่ม attack ให้พรรคพวกได้ แล้วก็ทำให้ศัตรูมึนงงได้นะครับ ก็แฮชแท็กข้างบนจะเป็นตัวบอกความสามารถที่ค่อนข้างจะรอบด้านของน้องนะครับ ก็ใช้ได้ค่อนข้างจะหลายคอนเทนต์นะ ตัวต่อไปนะครับนี่ลูเชนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหนักไปทางแบบล่าบอสศึกพิทักษ์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเจ้าตัวที่เป็นทั้ง Tower Defense แล้วก็ Idle ในการล่าบอสด้วย นะครับ อันนี้ทำให้ศัตรูติดพิษได้รุนแรงด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เอาไปลุยได้ในหลากหลาย content นะครับ ตัวต่อไปนะครับ monster ตัวต่อไปที่อันนี้ที่ผมแบบหยิบมานะ ทีนี้จะมีตัวที่หลุด rate มาด้วยอย่างอาริเซียเป็นต้นนะ ตัวเนี้ยหลังจากที่ได้มาแล้วอาริเซียเนี่ยเป็นตัวที่ใช้กับโหมด ศึกพิทักษ์ได้ค่อนข้างดีมาก แล้วก็สามารถที่จะแช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะครับ อันนี้คือแบบจะทำให้แบบเวลาลงพวกศึกพิทักษ์เนี่ยก็จะสามารถที่จะแบบมี skill หมู่อะไรอย่างเงี้ยใช้ skill ได้ค่อนข้างจะรัวๆเลยในการเล่นโหมด Tower Defense นะครับ แต่ตัวเนี้ยก็จะค่อนข้างหนักไปทาง Tower Defense เป็นหลักเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบเพื่อนๆต้องการที่จะเล่นแบบพวกโหมดไต่หอ PVE อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดู monster ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ Ariel ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าศึกพิทักษ์หรือว่าในโหมด TD ก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในพวกแบบการเล่นแบบที่เป็นแบบ PVE Arena ไต่หออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะมี skill ที่สำคัญมากคือ skill ของการใส่โล่นะครับ ใส่โล่แล้วก็ป้องกันทีมจาก damage ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องแบบเอ้ยต้องจริงๆ พอมาเล่นเกมเนี้ยต้อง balance กันนะระหว่างโหมดที่เป็น Idle แล้วก็โหมดที่เป็น TD นะครับสองโหมดเนี้ยคือเราจะเล่นหนักไปทาง content ใด content หนึ่งไม่ได้ก็คือจะต้องแบบคละธาตุกัน แล้วก็มี monster ที่แบบว่าคละกันระหว่าง2 content ให้แบบว่าโตไปพร้อมๆกันได้นะครับ เพราะว่าทั้ง2โหมดเนี่ยก็จะมีรางวัลในโหมดต่างๆ ที่มากขึ้นกันไปด้วยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันพอมันเอาไปลงในโหมดต่างๆ แล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมจะเอาไปลงในโหมดที่เป็นศึกพิทักษ์นะลองดูนะครับ อย่างเช่นแบบศึกพิทักษ์อันนี้นะครับก็เราก็จะเอาทีมนี้ไปลงกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของแต่ละตัวนะเดี๋ยวแคสซันดราเราจะออกวิดีโอแยกมาอีกอันหนึ่งด้วยนะเป็นตัวที่ตีเดี่ยวอย่างรุนแรงได้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับในทุกด่านเราก็มีการจัดวางนะครับผมให้มัน ค่อนข้างที่จะรัดกุมสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละตัวว่าอย่างสมมติในโหมดของ TD อย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่กด skill auto นะเดี๋ยวเราลองมาดูนะตัวที่โดดเด่นอย่างอาริเซียเนี่ยก็คือจะกด skill ได้ค่อนข้างจะถี่ยิบเลยนะครับ ศัตรูมาแล้วอันนี้เป็น speed คูณ2นะเดี๋ยวเรารอ skill การ์ดออกมานะครับเห็นไหมฮะ Whirlwind อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพายุวิ่งวิ่งออกมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยอาริเซียเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเอ้ย skill มันจะออกถี่ยิบเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีจุดเด่นในด้านของการเล่นโหมด TD ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทีนี้เห็นไหมครับเวลาที่แบบว่าเราสร้างพวกป้อมต่างๆเนี่ยมาป้องกันเนี่ยเราก็จะทำการแบบเอ้ยเอา3ธาตุเนี่ยมากองกันไว้ในจุดที่ศัตรูแบบมาอยู่รวมกันเห็นไหมฮะ Whirlwind มาอีกแล้วนะเนี่ย Whirlwind ก็จะเป็น damage ลมหมุนนะครับเห็นไหมก็จะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ wave ของศัตรูได้ค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งสำหรับโหมด TD นะครับก็ถ้าเกิดว่าใคร แบบติดพวกโหมดที่เป็น Tower Defense นะอาริเซียเนี่ยค่อนข้างจะตีหมู่ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการแบบตีแบบเป็นวงกว้างด้วยสำหรับเจ้าตัวอาริเซียนะจะเคลียร์ได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยได้ Whirlwind อีกรอบนะครับเพิ่มพายุ เพิ่มพายุโจมตีไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีแบบมีจำนวนพายุวิ่งไปวิ่งมาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบเล่นสนุกนะเห็นไหมว่าวินเนี่ยเห็นไหมแบบปั่นปึ๊บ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 ได้ค่อนข้างสนุกในโหมด Tower Defense เลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบพวกธาตุไฟต่างๆที่ monster ที่ชนะทางอย่างเช่นพวกธาตุไฟก็จะชนะธาตุลมหรือตัวสีเขียวๆใช่ไหมอันนี้ก็แบบพวกเจ้าพวกตัววานเนซ่าหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะทำการโจมตีได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยก็ เผื่อใครชอบโหมด Tower Defense อาริเซียช่วยได้ดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในโหมดของ PVE กันบ้างนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโหมดที่เป็น PVE อย่างเงี้ยแล้ว มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ ออกนะตึ๊บนี่ฮะ เนี่ยก็ การได้ monster 5ดาวมาเพื่อนๆในที่ได้มาช่วงแรกๆเนี่ยก็แนะนำให้แบบเอ้ย up level ของตัว monster 5ดาวให้มันแบบให้มันถัวๆเฉลี่ยพอๆกันไปได้เลยนะครับวัตถุดิบในการอัพตัว skill อัพตัวเลเวลของ monster เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี่เนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัวคริสตัลนี่นะครับเจ้าตัวผลึกสีน้ำเงินมุมขวาบนอันนี้นะครับนี่ผม bling bling ไว้ให้นะครับก็อันนี้เอามาอัพตัว 5 ดาวแบบถัวเฉลี่ยกันนะครับวาเนซ่าก็เป็นตัวที่อัพได้ดีนะครับอันนี้ผมอัพวาเนซ่าไปค่อนข้างจะโดดมากเหมือนกันเพราะว่าตัวอื่นมันกระโดดตามมาทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้จริงๆแล้วเราสามารถ reset skill ด้วยการใช้ตัวนาฬิกาทรายด้วยเผื่อแบบตัวไหนที่แบบว่าเราอยากจะแบบย้ายการอัพเลเวลจากตัวนี้แล้วเอาทรัพยากรไปอัพอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เอาละมาเดี๋ยวเราลองมาดูในโหมดที่เป็นแบบ PVE กันบ้างคือตัวที่ใช้ได้ค่อนข้างครอบคลุมก็คือเจ้าวาเนซ่านี่แหละนะครับจะเห็นว่าเนี่ยวาเนซ่าก็จะมีพวก Warrior Returns อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแบบว่ามันกลับไปเล่นด่านย้อนหลังยังไงนะย้ายกลับไปเล่นด่านย้อนหลังได้ช่วงไหนก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเราลองมาย้ายดูตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเราจะเห็นคุณสมบัติของ monster แต่ละตัวได้ค่อนข้างจะชัดเจน นะครับถ้าเกิดว่าแบบเอาไว้สู้กับบอสอย่างเงี้ยวาเนซ่าเนี่ยจะสู้กับพวกบอสธาตุเนี่ยธาตุสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับลองดูวาเนซ่าเนี่ยก็จะมีการตีที่เป็นรูปพัดใช่ไหมตีเป็นตีหมู่ใช่ไหมครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเจ้าตัว เดี๋ยวของอาร์คน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ลองไปอยู่แถวหลังดูเพราะว่าอาร์คน้ำจะมีธาตุที่เป็น buff เป็นโล่ buff โล่ให้ทีมนะครับช่วยดูดซับ damage ได้ด้วยนะ เนี่ยวาเนซ่าก็เป็นตัวธาตุไฟที่ดีแล้วก็ใช้งานได้ในหลากหลายสถานการณ์นะครับดีมากอยู่นะ เนี่ยตีหมู่ได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมก็สามารถที่จะเล่นได้ในหลากหลายคอนเทนต์นะครับเอาละเดี๋ยวเราลองกลับไปดูถ้าเกิดว่าเราทำการจัดวาง monster ใหม่นะ เนี่ยครับแล้วถ้าเราเอาอาร์คน้ำนะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอาร์คน้ำนะครับอาร์คน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ถ้าเราเล่นในโหมดที่เป็น ตึกพิทักษ์นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยอาร์คน้ำเนี่ย ในตัวที่เป็นระดับด่านที่2เนี่ยอาร์คน้ำก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะเอามาเพิ่มดาวได้นะครับเพราะฉะนั้นอาร์คน้ำเอามาแต่แรกๆเนี่ยแล้วปลดล็อกดาวแต่แรกก็จะสามารถช่วยให้อาร์คน้ำเนี่ยได้ การอัพของเพิ่มได้นะครับเนี่ยก็จะมีตัวดาวใช่ไหมเมื่อเลื่อนขึ้นเป็น2ดาวเห็นไหมฮะก็จะแบบเนี่ยสามารถอัพพวกเครื่องประดับได้นะครับแล้วก็ใส่ option ตรงนี้เพิ่มได้ด้วยนะครับสำหรับแอเรียลนะก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะหากันได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวอาร์คน้ำเราลองมาดูกันบ้างนะสำหรับการวาง monster เนี่ยตัวนี้คือก็จะช่วย ในการ ลงพวก content ที่เป็น PVE ต่างๆได้ค่อนข้างดีด้วยนะเราลองเอาอาร์คน้ำไว้ข้างหลังนะครับอาร์คน้ำจะมี skill ในการที่แบบว่าเอาไว้สำหรับการใส่โล่ให้ทีมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาอาร์คน้ำไว้ข้างหลังหน้านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาร์คน้ำใช้ skill โล่นะก็จะช่วยทำให้ทีมเนี่ยแข็งขึ้นมานะครับผมเอาอันนี้ผมเอาเจ้าตัววาไฟเนี่ยไปแทงด้านหน้านะเห็นไหมฮะนี่เริ่มมีโล่ให้ทีมแล้วโล่อันนี้ก็จะช่วยในการดูดซับ damage ให้ทีมได้ด้วยอันนี้ความหนาของโล่ขึ้นตาม HP ของอาร์คน้ำด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเอาไว้ใส่โล่ใน PVP PVE อย่างเงี้ยก็จะช่วยทำให้ทีมเราเนี่ยแข็งมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าเราไปที่เนี่ยมันก็จะมี map อื่นๆอย่างเช่น dungeon ต่างๆนะครับสนามประลองนะหอคอยสู่สวรรค์เนี่ยอาร์คน้ำก็มีความจำเป็นเหมือนกันอันนี้ก็จะใช้งานได้นะครับ เอาอาร์คน้ำใส่ไปข้างหลังสิ อย่างนี้ก่อนนะครับลองดูนะแล้วก็เราก็เอาไปลุยเลยนะครับสนามประลองนะนี่ปุ๊บถ้าเอาอาร์คน้ำไปไว้ข้างหลังเนี่ยก็คือว่าก็สามารถใส่โล่ได้ทั้งใน PVP ก็ช่วยเราได้นะ เนี่ยครับ ต้องระวังเรื่องธาตุด้วยนะ <laughs> ด้วยความที่แบบว่าเจ้าอาร์คน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบ มันค่อนข้างจะ เจอธาตุลมแล้วมันสู้ลำบากแล้วกันมันก็จะตายก่อนที่มันจะกางโล่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละก็ท้าทายชั้นต่อไปเอาอาร์คน้ำอยู่ห่างๆไว้ก่อนประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ ใช้งานได้ในช่วงแรกๆนะว่าเพื่อนๆสามารถเอามาได้จริงๆก็จะมีตัวที่น่าสนใจอยู่อีกหลายตัวเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูกันนะครับออกมาตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับก็สำหรับ quest นี้ก็ให้เพื่อนๆแบบค่อยๆเก็บมาเริ่มต้นจากการเก็บคลาธาตุก่อนแล้วก็เอาไว้เคลียร์ content นะจริงๆก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆมาว่าเจ้าตัวอย่าง เวอร์เดฮิลอันนี้ใช่ไหมครับก็ เป็นตัวที่เอาไว้ตีได้นะก็สามารถเอาไปเล่นทั้งใน เล่นในโหมด TD ได้โหมด Idle ก็ช่วยได้ทำให้ศัตรูเลือดไหลได้ดีด้วยนะครับอีกตัวนึงที่แนะนำมาก็นี่ครับผมเจ้าตัวชิวาใช่ไหมอันนี้ก็ทำให้ศัตรู slow ได้อะไรเงี้ยนะใช้ในศึกเทพพิทักษ์ก็คือจะเป็นแบบโหมด TD นะครับใช้ล่าบอสก็ได้อะไรแบบนี้นะครับก็นี่แหละเป็นตัวที่ผมลองเอามาเล่นแล้วประมวลให้เพื่อนๆฟังกัน เชซอนนะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ heal ได้ค่อนข้างดีด้วยนะอันนี้แบบน้องหลุด rate มานะครับ ก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อันนี้น่าจะมีแจกนะสำหรับ Magic Knight ธาตุน้ำหรือลาพิสก็ตามก็คือจุดเริ่มต้นมาครับลองเลือก2ตัวนะครับแล้วก็ ที่ให้คละธาตุกันนะครับแล้วก็เอาไปเล่นในทั้งโหมดที่เป็น PVE แล้วก็โหมดที่เป็นโหมดที่เป็น TD และ Idle นะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์และ Subscribe แล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆได้นะครับเรามีกิจกรรมร่วมทีมของจานไนท์นะครับผมกับนี่กิจกรรม Rush Team Battle นะครับสามารถลงได้ใน Google Form ด้านล่างเลยนะครับอันนี้ก็มีแจกพวก scroll ต่างๆมากมายด้วยนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ทำการแชร์เจ้าเต้าชิบะนะครับก็ของเกมนี้ก็คือรับฟรีได้จากการ ลงทะเบียน download เกมด้านล่างในลิงก์เลยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะแชร์รูปนี้แล้วก็มีโอกาสลุ้น Samsung S25 Ultra ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เติมแพ็คทั้งหมด 25ต้องแพ็คที่เติมมูลค่ากว่า 500 บาทขึ้นไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการลุ้นการรับโทรศัพท์มือถือเจ้าตัว Samsung S25 Ultra ด้วยเช่นกันนะครับก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย